สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ สิบห้า เดือน สอง สองพันยี่สิบหก พี่น้อง มื้อนี้ครอบครัวลูกแปดก็สิกลับบ้านแล้ว ก่อนกลับบ้านกับเพิ่นก็บ่ลืม ที่สิทำสิ่งนี้เนาะ ก่อนกลับบ้านก็บ่ลืมที่สิเฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย หดฮั้วหดสวนหดต้นไม้ ก่อนกลับบ้าน มื้อนี้เพิ่นก็สิเดินทาง เมือบ้านเพิ่นเนาะ แต่ก่อนเมือเพิ่นก็บ่ลืม หดสวน งานเลี้ยงต้องมีเลิกลา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ทั้งประเทศไทย ประเทศนอก ประเทศลาว ที่ช่วยเหลือครอบครัวลูกแปดเนาะ ว่าสิเป็นเงินบ่ เป็นแนวอยู่แนวกิน เป็นเสื้อผ้า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็สิได้เมือแล้วบัดนี้ มาอยู่ได้ อาทิตย์หนึ่ง มาอยู่อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง สอง สี่ หก หกคน ทั้งหมดเก้าคน ทั้งพ่อทั้งแม่ ยัง
พ่อแม่ประชาชนเฮาเนาะ ผู้มีสิทธิ์ นับแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นเมือเนาะ ผู้ที่ได้รับใบยั่งยืน ก็ แม่นบ่ให้ไปมาทางใดเด้อ
อันนี้ไม่มีอ่ะอะไร
โอ้โทนี่ดีใจแฮงสิได้เมือ บ่โทนี่ ดีใจหรือเสียใจ
ดีใจ
ดีใจ น้องตัวนี้เด้
ดีใจคือกันที่ได้
ดีใจ
มือเรียนหนังสือ
เมื่อเรียนหนังสือแม่นนั่นแหล้ว เมื่อเรียนหนังสือ
มาไหม
ยังสิมาใหม่อีกบ่
อืม
เรียนหนังสือจบบ่ บาดใดสิมาใหม่อีกนะ บอกป้าลุงดู ปิดโรงเรียนพุ
เอ๊ะเนาะเนี่ยมันอยู่ดี
ยังสิมาใหม่อยู่เลยป้าลุงเอ้ย เมื่อเรียนหนังสือก่อนจึงสิมาใหม่ โทนี่วะ คันปิดโรงเรียนบ้านเฮากับผู้แล เดือนหกผู้แลยามตกกล้า
แล้วก็แนวแล้ว
ยามหน้าบาดนี้คันนั้น มาใหม่น่ะเนาะ
เขามีมันปวดมัน เอ้าน้ำไหลอยู่มากเลย
เหลี่ยเลยใช่ไหม
เมื่อเห็นหนังสือพี่น้องสิมาใหม่อยู่
เข้าเลยตัวนี้
<laughs> โทนี่วะ
มายังอีก
คืนฮอดป้าลุงบ่
อย่าปีนกูมึงมือนี่
เฮ้
ลงกลางน้องหมด
คืนฮอดป้าลุงบ่จึงสิมาใหม่
จับสัตว์กลางน้อง
เออ
เออคืนฮอดป้าลุง ก็เลยสิมาใหม่ แฮปปี้ก็ดีใจบ่สิได้เมื่อ
ตีบ่เมื่อ
แฮปปี้บ่เมื่อ
แฮปปี้เยอะอยู่แม่
แฮปปี้สิอยู่นี่บ่ เออแฮปปี้สิอยู่นี่
อยู่แต่ว่ายายอุ่น ฮะ
แต่ว่าประเทศไปไทยก็สิไปนำ
เออไปไทยก็สิไปนำโอ้แฮปปี้สิไปไทยสิไปอยู่ไทยนำประเทศแฮปปี้นี่
เทนมาไทยกันเมื่อน้ำเทน ไปเป็นสาวไทย
ไปเรียนหนังสืออยู่พุ่นเลย
หนังสือในวันน่ะ
เออ พอดีเป็นชีไอ้น้อง
อืม
แฮปปี้นี่จะไปอยู่ไทยนำป้าเพ็ญ
อุ้ย ลูกทางสิบสองเห็ดเลยค่ะ เนี่ย
เที่ยว
เปรี้ยวมากไหม ครับผม โหลนะ
ประมาณ แปดเก้าโมง ก็เดินทางพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ
ผม ของเผ็ดรสพักอี
ยังไง
นี่นี่
บอกให้มันออกในเท่านี้ บอกให้มันออกในนอมันนะ
ออกเด้อ
เออ
ออกเด้อ
เออ บอกออกจากเทื่อเนาะ หดอยู่คู่มือก็ได้ แต่คันโตผู้ป้ายมันหักมันผัด มีมีแหนงโลดได้พี่น้องนะ เกิดแหนงอยู่มันก็ได้
โอ้ ไป
หยังลูกอ๋อ
ตัด งานตัวนี้ตัด
นี่นะมัน
เออนะมันเป็นเห็นบ่ตัวตัด
คำมันขาดเลยเนาะมันบ่ได้ตัดมันหัก
อืม
ย้อนมันนะ
ตัวมันหักแล้วมันออกเลย ตัวนั้นก็แม่นตัดก็ออกก็ได้ค่ะ
แต่โอ้ยอย่าพึ่งดีกว่ามันยังล่ำหน่อย
ตัวใหม่นะ
ล่ำผัดหน่อยเพราะ
เขาว่าให้ตัดลำหน่อยได้
ปีหน้าผู้จังตัด
โอ้โห
เอาน้ำอยู่ได้อยู่ได้น้ำมัน
ไปยางลบ
ไปแล้ว
ไปงั้นเลย
กวิกนี่มันมาเกิดเองบ่น
อืม นั่นนั่นหากมันเอามา
ไปตามหาก
อืม ไปเลยไปเอานี่ปะ เอากระตาปะ เอากระตาเก็บบังเลนปะ
มันฮับ ไปเอ็นลูก
แม่ไปเองโลด
ย้อยอย่างเองแต่ว่าบ่ได้พอตุ๊บแต่ว่า ย้อยอย่างไปเด้อ โอเค
ผู้ย่างไปทางเอื้อยผู้ ไป
แม่ไปเร็วๆ
ไปย่างไปทางเอื้อยนะ
ไม่น่า
มาก็ยังได้น่ะ
<laughs> ไปย่าง หมู่สิเมื่อป้าแล้ว <laughs> เงียบแล้วเพิ่นบาดนี่ กำลังติดหมู่
กำลังติดหมู่
หมู่เพิ่นสิเมื่อป้าเลยเมื่อเข้าโรงเรียน
แต่ว่ามือสองมือบ่ลึง
ไปไปย่างไว้ไว้อย่าเฮ็ดนั่นน่ะ
อย่าอมหัวน้องน้องจีเจ็บ ดีใช่ไหม น่ะนี่ ในดีเขาแลนเขาก่อน
เด็ดออกไหม
เรื่องมันยังจะเป็นไฮไลท์
เข้ามาสู่อีกสวนหนึ่ง มีอยู่สามสวน สี่ ห้า หก อู้หลายสวนขนาดเลย
ไอ้ชวนหน่อยเลย ไอ้ชวน
หลายสวนขนาดเลย
อุ้ย น้ำปัดเวอ
ย่างมาย่างมาอย่าถิ่มลงลูก
น้ำอะไร
ไปเลย
อันนี้สิเป็นสวนต้นหมากไม้ อ๋อ อ้าว
ตรงเอาตรงเอา
เด่นน่ะ ไปเรา
โอ้ไหลแห้งขนาดตัวนี้ ไหลจวกจวก
เงียวดิ เงียวดิ
อันนี้ก็มักซีดาต่อได้นี่ โดยไม่ใช่มันบ่ทันเป็นหมากดอก
เฉพาะหมากไวเนาะ
เออเป็นหมากเลยมักซีดาต่อ จนได้เก็บกินแล้ว
เออ
ของก็ปลูกวาง เลี้ยวข้าวนี่บ่คือว่า
บ่ทันฮอดปีเนาะ
ยังบ่ฮอด ของก็เฮ็ดสวนตัวนี้ ยังบ่ได้ฮอดปี หากเป็นหมากเลยมักซีดา นี่นาง สีดาเบิ่งเบิ่งเอ้ยสิหดนี่ เอ้ยสิหดนี่โอ้โห เพิ่นว่าต้นนี้มันจังไง อืม โดย เออน้อยๆจังนั้นมันก็เป็นหมากคือกันน้องแนว มันโตเห็นเนาะ
อืมต่อ
มันก็เป็นหมากไว้ หยัง
ปะชาลา
มาหยังลูก
ปะจิรามุดบ่
โดย
ปะจิรามุด
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี